เวลามาเที่ยวประเทศรัสเซียเนี่ยสิ่งของที่น่าสนใจของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นก็คือโยเกิร์ตเพราะเขามีหลากรสชาติมากมีหลายยี่ห้อมากแต่ถ้าเราจะซื้อไปทั้งหมดเราคงไม่ไหวเพราะเรากินไม่ไหวหรอกอย่างโยเกิร์ตอันเนี้ยประมาณ15
ใช่
บาท
มันก็จะเนื้อมันจะตันๆแบบว่า ร่วนๆกว่าโยเกิร์ตปกติเนาะ
ไม่มีเขียวๆตรงนี้ด้วยอะราขึ้นหรอ อ่ะเรามาเริ่มต้นกันดีกว่าว่าเวลามาเที่ยวประเทศรัสเซียเนี่ยสิ่งของที่น่าสนใจของซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นก็คือโยเกิร์ตเพราะเขามีหลากรสชาติมากมีหลายยี่ห้อมากแต่ถ้าเราจะซื้อไปทั้งหมดเราคงไม่ไหวเพราะเรากินไม่ไหวหรอกอย่างโยเกิร์ตอันเนี้ยประมาณ15
ใช่
บาทถูกมากคือยังไงก็ต้องลองดูแหละว่ามาในที่แบบต่างประเทศแล้วเวลาไปเดินซูเปอร์มาร์เก็ตก็ต้องลองกินดูอันแรกดีกว่าอันนี้มันอ่านว่ายี่ห้ออะไร
ชูดะ
มันคือรสมันคืออะไรวะลูกพีชหรอ
มันคือลูกพีชแล้วก็ลูกแพรเป็นโยเกิร์ตที่เป็นสูตรที่เป็นเขาเรียกว่าทวารกอะทวารกก็คือ
กับ
cottage cheese มันก็จะเนื้อมันจะตันๆแบบว่าร่วนๆกว่าโยเกิร์ตปกติเนาะ
ไม่มีเขียวๆตรงนี้ด้วยอะราขึ้นหรอ มีราขึ้นจริงๆเหี้ยมากอีเหี้ย เนี่ย
แต่ขอดูซิว่ามันหมดอายุยังไง
เราก็ไม่ได้ดูวันหมดอายุเลยนะ
8 มีนา
แต่ว่าราขึ้นแล้วมีราขึ้นมีราก็จะกินแต่ว่าราเมื่อกี้เราตัดออกไปแล้วนะเหี้ยเวอร์กลัวท่านผู้ชมจะไม่เชื่อขึ้นมาจริงๆเนี่ยรา
เออลามาก่อน ไหมเข้าโลตัสไหมน่ะชีส
ตอนนี้กำลังสำรวจอยู่ว่าตรงไหนมีราอีกหรือเปล่าก็ไม่มีแล้วกูกินละ
ไม่มีนะอาตัก หิว
มันเป็นกินมันแบบมันคือพานาคอตต้าป่ะยังไง
เป็นไงบ้าง มันมีความคล้ายนะแต่ถ้าจะให้ถูกต้องต้องเรียกว่าสูตร cottage cheese อะ
สูตร cottage cheese
เออ
อันต่อมาก็คือเราจะมา กินยี่ห้อชื่อว่า Fructis เป็นแอปเปิลกับลูกแพรมาดูก่อนว่ามีราไหมอันนี้ก็เป็นโยเกิร์ตแบบเนื้อโยเกิร์ตแบบธรรมดา
เนื้อโยเกิร์ตปกติ
เปรี้ยวๆมันคือโยเกิร์ตธรรมดาที่เมืองไทยก็มีขายโอเคยี่ห้อนี้ผ่านไป
ผ่านให้ผ่านนะผ่านผ่าน
ผ่านอันนี้ผ่านคือผ่านทั้งสองรสชาตินั่นแหละแต่เมื่อกี้ไม่มีราแต่ว่าถ้ารสชาติก็คือดีอันต่อมาแล้วก็ยี่ห้อ
โอเค
Fructis เหมือนเดิมนะ
สับปะรดกับพีชนี้
รสนี้อร่อยมากอร่อยมากอันนี้คืออร่อยแต่พรุ่งนี้ต้องไปซื้อเพิ่มเหมือนกันมันโดนมากอันเนี้ยอันนี้ดีมาก รสชาติถัดไปก็คือเรากินรสชาติเชอร์รี่
เป็นไง
เชอร์รี่เหมือนเขาแบบเขาบดมาแล้วอะมันเลยไม่มีเป็นชิ้นเอ้ย
เป็นต่อนเป็นลูก
ดีคือ รสชาติเชอร์รี่อาจจะไม่แรงมากแต่ว่ามันอ่อนๆมันไม่ถึงขั้นแบบเข้มข้นเบอร์นั้นมันก็ทำให้เราไม่รู้สึกว่าแบบเปรี้ยวจี๊ดเลยเบอร์นั้นอะ อันต่อไปก็คือองุ่นยี่ห้อเดียวกันอีก
บ้า
องุ่นปะ
ไม่ใช่องุ่น
หรือเอาไม่ใช่องุ่น
ชนิก้าก็คือบลูเบอร์รี่ใช่
บลูเบอร์รี่ รสบลูเบอร์รี่
บลูเบอร์รี่
ขอดูก่อนว่ามันเป็นเม็ดมันมีเป็นลูกๆให้เราเลยหรือเปล่า นี่ เราว่ารสชาติมันคล้ายๆกับเชอร์รี่ไม่ต่างกันมาก แต่มันก็มีความต่างกันนิดนึงแต่แบบรสชาติมันก็เปรี้ยวๆมันเป็นทำนองเดียวกับเชอร์รี่
แต่นี้น่าจะเปรี้ยวกว่าป่ะ
เปรี้ยวกว่าเปรี้ยวกว่าเปรี้ยวกว่า
เพราะเชอรี่มันจะหวานปลาแรมมากกว่า
ทั้งหมดนี้คือกินหมดนะเพราะว่าเป็นคนขี้งกไม่มีการทิ้งเด็ดขาดไงก็ต้องกินให้หมด ผลนี้ก็หลายตังค์อยู่เด้อประมาณแบบ60-70 บาทหมดแหละถูกจะตายเนาะถึงไหมประมาณ70ประมาณไม่เกิน100อ่ะ อันสุดท้ายก็ไปตับบนสำหรับลูกพีชอีกแล้ว
เป็นพีช
พีชผสมอะไรกัน
เป็นพีชผสมแอปริคอตมันคือแอปริคอตมันคือผลไม้ชนิดหนึ่ง
ชื่อแอปริคอต
แอปริคอตให้ผู้ชมทางบ้านนะส่งอะไรนะ inbox มานะบอกน้องตูนนิดหนึ่งว่าแอปริคอตคืออะไรนะ
ไม่รู้จริงๆแอปริคอตอ่ะ อันนี้มา ลูกพีชกับแอปริคอต
อืม
อร่อยอร่อยโยเกิร์ตในยุโรปมันก็อร่อยทุกแบรนด์อยู่แล้วปะ
อืม
มันแทบจะแบบตั้งแต่ตูนกินที่เยอรมันมาเช็คอะไรเงี้ยก็คือชอบไปหมดเลยอ่ะชอบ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 โยเกิร์ต
แต่อย่างที่รัสเซียหรือ
อืม
อาจจะยุโรปด้วยที่แบบว่าการถนอมอาหารการถนอมนมเนี่ยมันมีหลายรูปแบบ
อืม อืม อืม
ถนอมตั้งแต่แบบอ่ะเป็นนมเป็นโยเกิร์ตเป็น
อืม
sour cream
อืม
sour cream เสร็จจะเป็น cottage cheese
sour cream นี่คนรัสเซียเขานิยมกินเหมือนแบบเหมือนเป็นน้ำจิ้มของ
เหมือนน้ำปลาพริก
มันพริกน้ำปลาเหรออ๋อ
พริกเออ
เพราะตูนเห็นน่ะเขาเอา sour cream อะเทลงไปในเหมือนแบบไอ้ซุปบอชคือมันดูไม่ได้เข้ากันเลยนะแต่เขาก็กิน
ในซุป ใช่ มันอร่อยสำหรับเขา
อันนี้เป็นแบบโยเกิร์ตในรูปแบบของนมแหละไม่ได้ใช่ไหม
เป็นแบบดื่ม
แบบดื่ม
แบบดื่มก็คือความข้นเนี่ยมันจะ
น้อยกว่า
น้อยกว่าซึ่งยอมรับเลยว่าครั้งแรกเลยนะที่มารัสเซียเนี่ย
อืม
แล้วเราเห็นโยเกิร์ตแบบเนี้ยเรานึกว่าจะเหมือน
อืม
โยเกิร์ตพร้อมดื่มอย่างที่เขียนข้างกล่องที่บ้านเราอะยี่ห้อดังที่แบบโอ้โหดูดแล้วดูดเป็นน้ำนะมันไม่ใช่ขนาดนั้นอันนั้นมันเหมือนเอาน้ำมาผสมอะแต่นี่คือมันเป็นโยเกิร์ตที่เป็นโยเกิร์ตเนื้อโยเกิร์ตจริงๆที่เป็นเนื้อเหลวๆแล้วมันเป็นน้ำ
อืมอืมอืม อืม
ที่นี่คือคุณภาพล้วนๆนะ
อันนี้ดีมาก
แล้วราคาดีด้วย
มันจริงๆผมจะบอกว่าตูนอวยทุกอันหรือเปล่าเขาไม่ได้จ้างกูเขาไม่จ้างเรานะเราก็พูดไปตามความจริงว่ามันอร่อยจริงๆก็อันนี้ก็ใช้ได้
อืม
กินแบบแก้เซ็งอะเวลามาเที่ยวใช่ไหมก็เดินเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็หยิบมันออกมาแล้วลองกินเล่นๆดูไม่ขี้แตกหรอกกินได้อันเนี้ย
กินได้
ถ้าขี้แตกก็วิ่งเข้าห้องน้ำจบ
ยาระบายอ่อน
อันนี้เอาน่ารักอันนี้เอาเอออันนี้เลิศ
ๆอันนี้คือเบาๆแบบว่า
เบา
เวลาแบบว่าอาจจะเข้าซูเปอร์เนาะแล้วแบบเนี่ย
ๆอืม
เพิ่งออกจากที่เที่ยวที่หนึ่งแล้วไปอีกที่หนึ่งแต่มันรู้สึกว่าอยากหาอะไรรองท้องเบาๆนะก็เดินเข้าไปในซูเปอร์นะแล้วก็หยิบอันเนี้ยไปจ่ายตังค์แล้วหยอดเข้าไป
อืมอืม อันนี้ราคาประมาณ25รูเบิลประมาณนะจำไม่ได้แล้ว25-30นี่แหละ15 บาท ถูกจะตายมาเที่ยวรัสเซียถูก คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าจะว่าเราจะมารีวิวของในซูเปอร์มาร์เก็ตในต่างประเทศนั้นอะไรบ้างดีไม่ดีก็จะด่าให้เห็นเลยและบ๊ายบาย
เออ